รอบวันทันข่าวสพฐ สพฐ Kick Off ขับเคลื่อนการพัฒนาความฉลาดรู้ พร้อมรับการประเมินPISA 2025 เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2566 ดร.เกศทิพย์ สุภวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานเปิดการประชุมและบรรยายพิเศษ ในการประชุม สพฐ Kick Off ขับเคลื่อนการพัฒนาความฉลาดรู้ และเตรียมความพร้อมรับการประเมินPISA 2025 จุดที่ 2 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารวิชาการ ครูผู้รับผิดชอบงานPISA จากโรงเรียนในเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์เข้าร่วมประชุม รวมจำนวน 200 คน ณ หอประชุมโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยบุรีรัมย์ จากการประชุมในครั้งนี้มีการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาความฉลาดรู้ ข้อเสนอแนวทางการยกระดับคุณภาพการศึกษาไทย โดยใช้องค์ความรู้จากการเข้าร่วมโครงการPISA โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิและผู้บริหารจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน อีกทั้งการเสวนาหัวข้อ ความฉลาดรู้ด้านการอ่าน ถอดบทเรียนที่เป็นเลิศจากกลุ่มโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนแนวทางการดำเนินงานการพัฒนาผู้เรียนและเตรียมความพร้อม รับการประเมินPISA ผ่านกระบวนการบริหารงานวิชาการ การจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลในระดับชั้นเรียนและสถานศึกษา ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมจะได้มีความรู้ความเข้าใจ สามารถวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และยกระดับสมรรถนะความฉลาดรู้ด้านการอ่านของผู้เรียน ด้วยหลักฐานเชิงประจักษ์จากโปรแกรมประเมินสมรรถนะนักเรียนมาตรฐานสากล และสามารถดำเนินการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ และการประเมินผลเพื่อยกระดับความฉลาดรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าวสพฐ สวัสดีค่ะ